เอาไอ้สัตว์สวัสดีต่อยกูไม่เย็ดแม่
ใหญ่มาก
ตอนนี้อยู่กับ Among Us นะอมอนเอ้ยใครแม่งเข้ามาวะ
เชื่อเปิดกล้องเปิดกล้อง
เหมือนกล้องอะไร Hi Hi motherfucking นี่ชื่อพี่เหรอ
ไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
คนที่ชื่อ
โทษ
CLX Play ใครวะ
CLX ใครวะสัส
อืม
พี่ชาติเหรอ ไอ้เหี้ยมันเอาสีม่วงกูไป
ยังไม่ได้เข้าเลยแม่ง
เดี๋ยวผมเปิดก่อน เปิดตรงไหนวะ มันอันไหนคือเปิดไหนคือปิดวะเนี่ย
ไอ้ตรง public อะ public ไอ้แป้นแดงๆนั่นอะ
ต้องให้เป็นสี
เมื่อกดตรงนั้นมันจะกลายเป็นสีเขียวไปเลย
ผมกดแล้วนี่ เชี่ยอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออก
เฮ้ยเข้า ที่นี่ เข้าไม่ได้
ทำไมพี่ชาเข้าไม่ได้ผมก็เปิดแล้วนะ
มามามาจอยเซิร์ฟพี่แทนดีกว่า
ชื่ออะไรล่ะ โค้ดอะไรล่ะ เช้าอ่ะ
อืม
เงียนอยู่ริมตลิ่งไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่เดี๋ยว L
ช้า
L L เดี๋ยวฟังดีๆนะ LPXBQQ LPXBQ
B X X
Q Q Q สัส
มันก็เข้าไม่ได้อ่ะ
ทำไม ทำไม
อืม
<laughs> กูว่า หูแก้วหูกูเริ่มแตกอะ <laughs>
ไอ้เหี้ยระหว่าง cast เกมกูจะเป่าให้
ทำไมมันยิ่ง
มือถือพังเลยสัส
พี่เป่ามาผมก็เบาเสียงได้
พวกกูไม่ถูกใจสิ่งนี้
กากกากคิโมคิโมไม่เชื่อไม่เชื่อปิดกล้องปิดกล้อง
ข้ามีพลังนะ
เงียบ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 
ข้ามีพลังนะ ข้าเป็นพลังที่โหดมากเลย
คิโมคิโม
โหดกว่าวันฟอร์ออย
เงียบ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 
ให้กูแคสคนเดียวก่อนแล้วกัน หาเซิร์ฟ ไม่เอาด่านเฮียนี่ดิ เออมัน
เหี้ยโหถ้าชัชชาติยืนอยู่บนดวงอาทิตย์ครั้งแรกเขายังไม่อวดกันเลยอะเขา
这怎么超爽啊？
ผมไม่ได้อวด แค่บอกให้รู้ไว้
นั่นแหละเหมือนกันเหมือนกัน
หัวใจรักจริง
ไม่เคยทอดทิ้งเก็บไปแดกอย่างเดียว
ไม่เคยทอดทิ้ง
ก็ไม่ทอดทิ้งไง
เหี้ย
ไม่เคยเสียใจ
โอ้เข้าไม่ได้อะ
<laughs> ก็ไม่เคยทอดทิ้งไง แต่เก็บไปแดก
เออไม่เคยทอดทิ้งแต่ทอดไปแดก
อยากจะบอกคนในห้องต่อยกูอ่ะ
ขามา555
เออไอ้เหี้ย
<laughs> พี่ใส่หูฟังอยู่ใช่ปะ ฮัลโหลพี่
ว่าว่า ว่า
พี่ใส่หูฟังอยู่ใช่ไหม
อ่าใส่ใส่
เงี่ยนตูด
ลองถอดหูฟังแล้วเปิดอันนี้ลำโพงเลย <laughs> คนในห้องต่อยกูไม่ไอ้สัตว์
เยี่ยมเลย
กูอยากโด
แป๊บนึงนะ
นผู้หญิงตบ แต่ไอ้เหี้ยกว่าจะได้เลย เสียงอย่างกับมอไซค์แมว ไอ้เหี้ยกูเบาเสียง
เฮ้ย เอ้ยบีมบีมอันนี้ต้องทำยังไงต่อต้องเขียนอะไรอ่ะ
ต้องชักว่าว <laughs>
เห็นมันต้องเขียนแบบ A ตัวใหญ่ข้างๆ A ตัวเล็กหรือเปล่า เพื่อ
ไอ้เหี้ยไอ้ฟาน
เพื่ออะไรวะ
อะไร
ก็คือ
แม่งเปิดมายังไม่ถึงนาทีแม่งฆ่าไป5 คนแล้ว
นี่เลยหรือเปล่า A ใหญ่หรือว่าต้องเขียน
เหี้ยไอ้เหี้ยดิโปไอ้สัตว์
A เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ A กับ A แค่นั้นใช่ปะ
โปเยลโล่นไอ้เหี้ย รู้ว่าเน็ตกูกากแล้วมันเพิ่งมาเห็น
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วไอ้นี่มัน C ใหญ่
กูเลย
ไอ้เหี้ยเหลืองไม่ได้เป็นงั้นหรือ
ตัวใหญ่มันอยู่ข้างหลังปะ
ไอ้เหี้ยม่วนมา ไอ้เหี้ยเขียวไอ้ดำไอ้สัตว์โอ้โหเปิดเกมมาเวียงไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย <laughs> แฟดกอ
เทศบาลสองหนอง
ไก่เก้าคอควายหรือกอไก่วะ
แล้วทำไมถึงมาเข้าสายคุยกันอยู่แถวนี้ปกติไม่ได้คุยในเวลานี้นะ
ก็มีอารมณ์พี่อยากคุยมีอารมณ์
เออจุดอ่าจะอ่าใช่ใช่ใช่
<laughs>
อ่าพวกเราฮอนนี่
ฮอนนี่
เพราะ โคตรดีครับผม
พวกเราฮอนนี่
I am honey
เราฮอนนี่ก็เลยโทรมาไงล่ะ
I want to sex you
I'm horny เอ้ยเข้าใจคำว่า horny หรือเปล่าวะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ ฉันกำลังร้อนแรง <laughs> ร้อนแรงนี่ร้อนแรงนี่ ไอ้ขยี้ใครตายวะ มันกำลังร้อนแรงนี่
เฮ้ยเอาอย่างนี้สิแบบ
เงียน
อ่าพี่โอตาว่างว่างเล่นหรือเปล่า
ยังเพราะว่า
Among us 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 us
เนี่ยผมต้องอยู่ครับ
ใครได้เก็บรถตู้นะไอ้สัตว์
สวัสดีครับ รักคุณกับเพื่อนในกลุ่มด้วย
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ไอ้ควายไอ้เหี้ยส้มเป็นกูชนะอย่างง่ายดายกับตาที่แล้วกูแพ้อย่างง่ายดายสัตว์บ๊ายบายกดไลค์กด subscribe กูด้วยเย็ดแม่